ปีกนกปรับองศา คันนี้เป็นโม่งน้อยครับ คอมพิวเตอร์โม่งน้อย ยกที่ 2 นิ้วถึง 2 นิ้วครึ่งครับเพื่อนๆวันนี้ได้ปีกนกปรับองศาเป็นเวอร์ชั่นใหม่ครับงานนี้หลบล้อลึกๆได้เลยนะครับผม งานเนียบๆสวยๆทีม handmade จัดให้อีกแล้วครับโช้คอัพเป็น monotube นะครับ นี่แจ๋วๆเลย นะครับดูอีกข้างหนึ่งครับ นี่ครับ งานจับถอดประกอบเลยนะครับไม่ต้องดัดแปลงหรือปรับปรุงแก้ไขเลยฮะ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่2แล้วครับ นะหลบล้อออฟเซ็ตบวก นะครับ ตอนนี้วงเลี้ยวเลี้ยวสุดยืดสุดได้หมดนะครับผม เก็บงานเนียบๆตั้งศูนย์ง่ายแน่นอนครับเดี๋ยวดูข้างหลังกันครับ เอาละครับต่อกันนะครับผมนี่คือข้างหลังครับตรงเตงนะครับ แล้วก็เสริมแหนบเข้าไปอีกข้างละแผ่นแหนบกอดนะครับเที่ยวนี้นี่โช้คอัพ monotube ครับ นะครับงานเนียบๆนะฮะประมาณนี้นะ สำหรับคอมพิวเตอร์ ขอบคุณลูกค้าอุดหนุนสินค้าของเรานะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆมีของสวยๆอีกแล้วนะครับนี่มาแล้วนะครับ และแบบผมต้องมาปิดงานให้เพื่อนๆได้เห็นของกันอยู่แล้วนะครับผมวันนี้คอมมูเตอร์เมืองน้อยครับทำความสูง 2 นิ้วถึง 2 นิ้วครึ่งนะครับแบบหล่อๆเลยนะครับซุปเปอร์ โอเค วันนี้ได้ยาง 215/75 R15 นะครับผมแล้วก็ ล้อเป็นล้อแม็กนะครับ15x7.5 นะครับบวก10ครับเพื่อนๆนี่มันแจ่มอยู่แล้วนะครับซุปเปอร์ โอเค นะครับเพื่อนๆดูมิติรอบๆตัวรถกันเลยครับนะครับ การขับขี่ดีเยี่ยมนะครับมุมตั้งศูนย์ดีมากเลยนะครับผม camber ลง 100% เลยนะ นี่นะครับ มา เอาอย่าเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวดูเนื้องานกันก่อนครับ นะครับวันนี้ได้อะไรบ้าง ปีกนกปรับองศานะครับชุดนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วครับผม โช้คอัพ monotube นะครับสำหรับยก2นิ้วนี่ นะครับ นะครับ215/75 R15 นะ นี่ ระดับความชันปีกนกนี่นะครับผม สูงๆลอยๆขึ้นมาบ้างแล้วนะครับนี่ โอเคเป็นสูตรเด็ดอีกหนึ่งสูตรนะครับนี่ นะครับคันนี้ได้แหนบนะครับ โช้คอัพ monotube ครับ นะฮะสบายสบาย โอเค มาขอบคุณครับหน่อยเร็ว